สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระปกมะขามนะครับ รุ่นแรกนะครับผมก็ตามหน้ากล่องกันเลยนะครับ พระมหาสุรศักดิ์นะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวนะครับณวัดประดู่พระอารามหลวงอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม 16 กันยา 58 นะครับผมนี่นะครับผมเป็น พระปกรุ่นแรกนะครับของทางวัดนาสีนวลนะฮะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับผม วัดนาสีนวลนะครับผมได้ขออนุญาตจัดสร้างนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนนะครับณวัดนาสีนวลนะฮะจัดสร้างเมื่อวันที่ 16 กันยา 2558 นั่นเองนะครับผม นี่นะครับโอเคนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะฮะ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับผมนี่เป็นพระปก รุ่นแรกของทางวัดนาสีนวลนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทจำนวนการจัดสร้างนะครับ 10,000 องค์นะครับผมปลุกเสกโดยพระมหาสุรศักดิ์นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่หลวงพ่อพระมหานะครับ ท่านเมตตาปลุกเสกนะครับผมราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะฮะน่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ นี่ฮะรายละเอียดคมชัดมากๆเลยนะครับ นี่จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับเป็น พระปกที่พระมหาสุรศักดิ์นะครับท่านได้ออกแบบให้วัดนาสีนวลนั่นเองนะครับ นี่นะฮะด้านหน้านะครับก็ สวยงามคมชัดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ รายละเอียดนะครับผม นี่ฮะสวยงามจริงๆนะครับเรามาชมดูขอบข้างกันนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระปกรุ่นแรกนะครับที่ท่านเมตตาอธิษฐานปลุกเสกนั่นเองนะครับ นี่นะครับขอบเป็นแบบนี้นะฮะ เหรียญนี้ก็จะเลอะๆหน่อยนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับเรามาดูขอบด้านนี้นะครับ นี่ เป็นขอบตัดนั่นเองนะฮะเรามาชมดูด้านหลังนะครับสำหรับด้านหลังนะครับตรงกลางก็จะเป็น ยันเถาะคงกระพันชาตรีนั่นเองนะฮะจากข้อมูลที่ได้มานะครับเป็นยันที่หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับท่าน เมตตาใช้บ่อยๆนั่นเองนะครับ นี่นะครับผม ยันเทาะนะฮะยันเทาะนะฮะยันเทาะยันเถาะนะครับถ้าผมออกเสียงผิด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการต่อโค้ดไว้ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ ผมจะซูมเข้าไปหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่นะครับผม โค้ดก็จะเป็นสอเสือนะครับผม ส่วนตัวคิดว่าน่าจะย่อมาจาก ชื่อหลวงพ่อนะครับ นี่นะฮะ ย่อมาจากชื่อของท่านนะครับตัวหน้านะฮะสุรศักดิ์นะนั่นเองนะครับ นี่ฮะแล้วก็มีการ run number นะครับผมมาไว้ ตรงใต้ยันนะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ฟอนต์ตัวเลขก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ผมก็ได้เลข4หลักมาฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ชัดๆเลยนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับพื้นผิวเหรียญนะครับผมถ้าเก็บรักษาดีๆนะครับเป็นกระจกเลยนะฮะสำหรับพื้นข้างหลังนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า ใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ พระรุ่นนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็เอา พระปกใบมะขามนะครับที่พระมหาสุรศักดิ์นะครับ เกจิดังอัมพวานะท่านได้เมตตาอธิษฐานปลุกเสกนะครับและอีกอย่างนะครับราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ